ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ InterPass Insight นะคะ เป็นพี่เพนนีนะ รับหน้าที่มามอบเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ และสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นสาย entertain นะ รักดนตรีมีเสียงเพลงในหัวใจนะคะ น่าจะชอบคลิปวิดีโอนี้ โดยเฉพาะคนที่ชอบหาความรู้ภาษาอังกฤษจากเพลงนะ วันนี้นะคะ พี่มีเพลงดีๆ เพราะๆมาแนะนำให้น้องๆได้ฟังกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งเพลงเหล่านี้เป็นครูให้เราได้ด้วย เพราะว่าเพลงทั้งหมดนี้นะคะ มี grammar mistake อยู่ข้างในหรือว่ามีการผิด grammar นะคะในเนื้อเพลงนั่นเอง จะเป็นเพลงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยจ้า และเพลงแรกของเราก็คือ Heartbreak Anniversary ของ Giveon นั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักกันนะ เคยได้ยิน เพราะว่าเพลงนี้มันดังมากโดยเฉพาะสาวก TikTok นะคะ ใครที่ไปเต้นตึ๊ดๆตึ๊ดๆนะใน TikTok นะ เพลงนี้จะต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอนนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่ามันชื่อเพลงว่า Heartbreak Anniversary นะคะ เป็นวันครบรอบวันอกหักนะ ซึ่งเพลงนี้นะคะ ท่อนที่มีปัญหาของเราเลยนะคะ ก็คือท่อน Why you walked out my life
Like when you walked out my life, why you walk out my life?
สำหรับท่อนนี้นะคะ ปัญหาอยู่ที่ตรงไหน อ้าวมันก็เป็นคำถามปกติไม่ใช่เหรอนะคะ แต่น้องๆ คะ why you walked out my life ถ้าเราตั้งใจจะทำคำถามนะจากตัว past tense นะคะ หรือว่า past simple เนี่ย เราจะต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วย และถ้าจะทำให้มันเป็นอดีตนะ verb to do ก็จะต้องเปลี่ยน did ดังนั้นการแก้ที่ถูกต้องนะคะสำหรับเนื้อท่อนนี้ก็จะต้องเป็น why did you walk out of my life อย่างไรก็ดีนะคะไอการแหกกฎตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เนื้อความหรือว่าเข้าใจความหมายอะไรผิดพลาดไปมากมายนะ เพลงเราก็ยังเพราะอยู่ inner เราก็ยังมาเต็มนะคะ เพราะฉะนั้น no big deal <laughs> เพลงถัดมานะคะเป็นเพลงจากนักร้องหน้าใหม่ไฟแรงนะคะโอลิเวีย โรดริโกหน้าใหม่ปะโอลิเวียนี่เป็นนักร้องหน้าใหม่ใช่ปะ โอเค นั่นไม่ใช่ประเด็นนะคะ ประเด็นของเรานะก็คือเนื้อเพลงที่ผิดแกรมมาของเธอนะคะ มาจากเพลง Driver's License นะคะ เพลงนี้ดังมาก เป็นเพลงแบบว่าวัยรุ่นชอบมากอกหักนี่คือฟังแล้ว <laughs> ร้องไห้ขับรถไปร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ท่อนไหนที่มีปัญหานะ <laughs> สำหรับ Driver's License ของเรานะคะ ท่อนนั้นก็คือ And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one.
I know we weren't perfect, but I've never felt this way For no one.
ตรงนี้นะคะที่มีปัญหารู้ไหมเอ่ยมีปัญหาตรงไหน ฟังดูเผินๆเหมือนจะถูกต้อง แต่ตรงนี้นะคะมันมีปัญหาตรงที่คำว่า never felt this way for no one มันเป็น double negative นั่นเองนะคะ ปกติแล้วนะภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่นิยมเขียนเป็นปฏิเสธกับปฏิเสธชนกันแบบนี้นะคะ มันจะถือว่าผิด grammar แต่ว่าจริงๆ native เขาก็ใช้กันเยอะนะ คือเราจะเห็นได้เยอะเลยว่ามีทั้งหนังทั้งเพลงนะคะ ใช้ double negative กันเยอะมาก เพื่อเป็นการเน้นเหมือนกับว่าไม่แบบไม่จริงๆ แต่จริงๆแล้วคือมันผิด grammar นะคะ ถ้าเราจะแก้ให้ถูกต้องนะ อาจจะต้องแก้เป็น but I have never felt this way for anyone. There you go. เอาเพลงใหม่ๆ วัยรุ่นสมัยนี้ฟังกันมาแล้วนะคะ คราวนี้เป็นวัยรุ่นรุ่นพี่บ้างนะ เพลงนี้นะคะมาจาก Justin Bieber นั่นเองนะ นั่นก็คือเพลง Boyfriend นะคะ คือเพลงนี้พี่มีปมตั้งแต่ออกมาทีแรกเลยนะ ว่า เอ๊ะ มันผิดหรือเปล่า มันไม่ควรที่จะใช้คำนี้ปะ มันควรจะใช้อีกคำหนึ่งนะคะ และท่อนเจ้าปัญหาของเรานะ อันนี้จริงเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าผิดแทบทั้งเพลงนะ ก็คือเนื้อเพลงจะเป็นประมาณเหมือนว่า ถ้าฉันเป็นแฟนของเธอ ถูกไหมคะ แต่ไอ้ตรง if I เนี่ย มันผิดตรงนี้แหละ แล้วก็ไอ้ท่อนเนี้ยมันมีแทบจะวนอยู่ตลอดทั้งเพลงเลย ก็คือผิดมาตลอดทั้งเพลงเลย ท่อนเจ้าปัญหาเขาร้องว่า if I was your boyfriend.
If I was your boyfriend, never let you go. Keep you on my arm, girl.
เห็นไหมคะว่า if I was your boyfriend ผิดตรงที่ว่า was ตรงนี้นะคะ ควรที่จะเปลี่ยนเป็น were นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์สมมุติในอดีตนะคะ โดยเฉพาะเป็น if clause แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็น verb to be นะ ไม่ว่าประธานจะเป็นตัวไหนนะคะ เราจะใช้กับ were ทั้งสิ้น รวมไปถึง I ตัวนี้ได้ I ตัวนี้ด้วย ลิ้นเป็นไรอ่ะ วันนี้พูดไม่ได้เลย วันนี้พูดไม่เป็นภาษาเลยทุกคน ดังนั้นถ้าจะแก้ให้ถูกต้องนะคะ if I were your boyfriend แต่ว่าเข้าใจค่ะ เข้าใจจัสตินนะคะว่าทำนองดนตรีจังหวะอะไรมันก็จะไม่เข้ากันเนาะ if I were your boyfriend ก็คงจะตลกน่าดูนะคะ ดังนั้น if I was your boyfriend โอเค เข้าใจ รับได้ และเพลงถัดมานะคะ เพลงที่ 4 ของเราแล้วนะคะ เพลงนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง Leave the Door Open ของ Bruno Mars Anderson .Paak แล้วก็ Silk Sonic ค่ะ และท่อนเจ้าปัญหาของเรานะคะ เปิดมาท่อนแรกก็มีปัญหาเลยนะคะ นั่นก็คือ What you doing? Where you at? Oh, you got plans. Don't say that.
ท่อนที่เป็นคำถามนะ what you doing นะคะ แหมก็ถามแบบว่าเก๋ๆเนาะ แบบว่าเราก็ไม่ได้ไปแคร์เรื่อง grammar มาก เราจะถามแบบ LL นิดนึง แล้วก็แบบทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ท่อนนี้นะคะ what you doing ถ้าเราจะถามให้มันถูกต้องแก้ประโยคให้มันถูกต้องตรงนี้นะคะ เราก็ต้องมี are เข้ามาถูกปะเพราะว่า verb to be กับ verb ing นะคะ บอกถึง present continuous นะเป็นคำถามเราจะทิ้งไปไม่ได้เลย verb to be ดังนั้นแก้เป็น what are you doing กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ อีกคำถามหนึ่งก็ผิดนะคะ where you at where you at where you at จริงๆเจอบ่อยนะ จริงๆ คือคำนี้คือเขาก็ใช้กันเยอะนะคะ แต่ไม่ถูก grammar ถ้าจะให้ถูก where are you ง่ายๆ ได้เลยนะ ดำเนินมาถึงเพลงสุดท้ายของเรานะคะ drum roll ทำไมต้อง energy เยอะขนาดนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ่ะเพลงสุดท้ายของเรานะคะมาจากแม่ Lady Gaga นั่นเองนะคะ เพลงนี้ไม่ใหม่เท่าไหร่นะ นั่นก็คือเพลง Bad Romance นะคะ ท่อนเจ้าปัญหาของเราก็คือ you and me could write a bad romance นะคะ
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance.
คนตัดห้ามแกล้งฉันนะ <laughs> ตรงนี้รู้หรือเปล่าว่าแก้เป็นอะไรดี ถ้าจะแก้ให้ถูกต้องจะต้องเป็น you and I could write a bad romance นั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนาะเป็นคนเขียนเป็นประธาน ไม่ได้เป็นกรรมเนาะ ถ้า you and me ก็คือต้องเป็นกรรมนะ แต่ว่าดนตรีทำนอง you and I ไม่เข้ากัน you and me ดีกว่า โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยฝากไปติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อที่ว่าพวกเรามีข่าวสารความรู้อะไรดีๆเนี่ยมาแชร์น้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญ YouTube เขามีกระดิ่งติ๊งๆนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ครั้งหน้าเวลาอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ น้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะ มีแต่คลิปดีๆ ความรู้ดีๆ สาระเน้นๆ มาฝากกันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า มีอะไรคอมเมนต์ได้ Request อะไรบอกพี่ได้นะ แล้วเดี๋ยวจะจัดมาให้นะคะ บาย